ฉันไม่ได้ท้าทายวิชาชีพของคุณนะคะแต่นายแพทย์ชิวเป็นอาจารย์ฉัน ฉันต้องการรู้สาเหตุการตายที่แท้จริง
แพทย์หญิงฟั่น ผมยังยืนยันว่าสมองตายนะครับ
งั้นฉันก็จะยืนยันความคิดของฉันขอโทษด้วยค่ะฉันจะฟ้องศาลขอชันสูตรศพ อาจารย์ เริ่มผ่าชันสูตรนายแพทย์ชิวเฮาจี ดูจากสภาพอวัยวะภายในถ้าบอกว่าตายโดยธรรมชาติช่างไม่สมเหตุสมผลเลยเพราะถ้าหัวใจวายจะทำให้หัวใจหยุดเต้นอวัยวะจะไม่เป็นแบบนี้
สาเหตุการตาย
ต้องเอาเลือดไปให้หัวหน้าหยือตรวจสอบเชิงลึก